ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ การันตีถ้าคุณทำได้เก้าข้อนี้ คุณรวยแน่ รวยเร็วรวยช้าต่างกัน แต่ใครทำได้รวยทุกคน จะมีกินมีใช้ไม่อดอยากถึงลูกถึงหลาน ข้อคิดดีๆให้เราท่านได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติกันดูนะครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนเหรียญสองด้านเสมอ มีขาวมีดำ มีสูงมีต่ำ มีอ้วนมีผอม มีดีมีเลว มีรวยมีจน ถามว่ามีแบบกลมๆหรือไม่ ก็ตอบว่ามีเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกคิด หรือเลือกเดินไปเส้นทางใด ถามว่าแล้วมันจะเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้น ก็ตอบว่าแล้วแต่วาสนา โดยธรรมชาติแล้ว การมีหลักแหล่งที่ดี อันเป็นโอกาสของการสร้างอนาคตที่ดี รุ่งโรจน์ของคนได้เป็นอย่างดี หลักได้แก่ ความรู้ ความฉลาด ความชำนาญ ความจดจำการเรียน แหล่งก็ได้แก่ ความดี นิสัยเยือกเย็น กว้างขวาง หนักแน่น มั่นคง เมื่อมาพูดถึงความร่ำรวยแล้ว คนรวย ก็แปลความได้ว่า คือผู้ที่ขยันทำมาหากิน แต่ขี้เกียจใช้เงิน และรู้จักเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส คือการฉวยโอกาส ในขณะที่คนอื่นไม่กล้าทำ ไม่กล้าเสี่ยง และก้าวด้วยความมีสติทุกก้าว จึงเห็นแสงสว่างของทางออกเสมอ ว่ากันว่า การฟังคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเชื่อตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อสร้างจุดเปลี่ยนของคำว่าภาระให้เป็นพลัง และไม่ว่าจะเลือกทำอะไร สิ่งนั้นจะต้องไม่เป็นภัยกับตัวเองและสังคม ทำอย่างไรเราถึงจะรวย คำถามนี้คงเป็นคำถามของคนหลายๆคน ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ผมขอแนะนำเพื่อปรับตัวต้อนรับความรวย ที่กำลังจะเข้ามา นั่นก็คือความคิด ว่ากันว่า บางครั้งความรวยกับความจน ก็แตกต่างกันเพียงความคิด ความคิดเป็นตัวกำหนดการกระทำ ด้วยการกระทำนั่นแหละ จะสะท้อนออกมาเป็นผลลัพธ์ ถ้าเราคิดในแบบที่คนรวยคิดกัน เราก็มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ดีและฐานะมั่งคั่งขึ้น แต่ถ้าวันๆเราคิดไม่ดี คิดในแง่ลบ แล้วเราจะไปหาความรวยได้จากที่ไหน ข้อคิดดีๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จ อย่างที่คาดหวังกันทุกคน เก้าข้อนี้ หากทำได้เตรียมตัวรวยครับ ข้อที่หนึ่ง สังเกตที่คนจนคิดลบทุกเรื่อง ความคิดแง่ลบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะกำหนดการดำเนินชีวิตให้ตกต่ำลง แค่แวบแรกที่เราคิดลบ มันจะปิดกั้นการกระทำที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของตัวเราทันที เพราะว่าเราก็จะหาวิธีการทำอะไร ข้อแรกคือคนจนจะชอบคิดลบทุกเรื่อง ความคิดแง่ลบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะกำหนดการดำเนินชีวิตให้ตกต่ำลง แค่แวบแรกที่คุณคิดลบ มันจะปิดกั้นการกระทำที่จะนำพาสู่ความเจริญก้าวหน้าของคุณในทันที เพราะว่าคุณก็จะหาวิธีการทำแต่อะไรที่แย่ๆ ไม่สร้างสรรค์ แตกต่างกับคนรวย ที่ความคิดส่วนใหญ่ จะเป็นในลักษณะความคิดบวก ยกตัวอย่างเช่น คำพูด ไม่ได้กับได้ คนที่คิดลบที่พูดว่าไม่ได้ เหมือนเป็นการปิดกั้นทางความคิด และการกระทำของเราให้หยุดอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราคิดว่าได้ จะเป็นการเปิดรับความคิด การเรียนรู้ เพื่อที่จะพัฒนาตนเองไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงแม้สิ่งที่เราทำจะไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำ ลองเรียนรู้ และสิ่งที่ได้กลับมาคือประสบการณ์นั่นเอง สอง ไม่คว้าโอกาส เชื่อว่าคนรวยจะมองหาโอกาส แต่คนจนจะมองหาอุปสรรค คำพูดนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ดี ถึงการโฟกัสทางความคิดที่แตกต่างกัน ทำให้บางครั้งเราพลาดสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย บางครั้งโอกาสที่ผ่านเข้ามา อาจจะไม่กลับมาให้อีกเป็นครั้งที่สอง เหตุผลที่เราไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ มีเพียงแค่เหตุผลเดียว คืออุปสรรค อุปสรรคที่ทำให้เรากลัว ไม่กล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดให้เหมือนอย่างคนรวย ที่มักจะไม่ปล่อยโอกาสที่เข้ามาถึงให้หลุดมือ ถึงแม้คนรวยเหล่านี้ จะต้องเผชิญปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆมากมาย แต่พวกเขามองอุปสรรคต่างๆเป็นเรื่องเล็ก และส่วนใหญ่อุปสรรคเหล่านั้นก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ข้อที่สามมีรายได้เพียงช่องทางเดียว คนจนมักจะมีรายได้จากงานประจำเพียงช่องทางเดียว อาจจะไม่เพียงพอที่จะสามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ ซึ่งแตกต่างกับคนรวย คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ส่วนใหญ่แล้ว รายได้ไม่ได้มาจากการทำงาน เพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง คนรวยส่วนใหญ่จะกระจายรายได้ ในหลากหลายธุรกิจ อย่างเช่นคุณเจริญสิริวัฒนภักดี รายได้ไม่ได้มาจากธุรกิจน้ำเมาเพียงอย่างเดียว จะมีรายได้มาจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเครื่องดื่ม ของกินเล่น เป็นต้น ทำให้เวลาธุรกิจหนึ่งทรุดตัวลง ก็ยังมีอีกธุรกิจหนึ่งคอยประคับประคองรายได้ ไม่ให้หายไปจนขาดมือ ซึ่งถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน ข้อที่สี่ คือคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ จะพยายามค้นหาความรู้ เปิดรับความรู้ใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ และยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น การวางตัวในลักษณะนี้ จึงทำให้เกิดการพัฒนา เปิดรับมุมมองใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งแตกต่างจากคนจนที่มักจะคิดว่า ตัวเองเก่งแล้ว ฉลาดแล้ว อีโก้ไม่ยอมรับผู้อื่น ความคิดลักษณะนี้ จะเป็นการสั่งสมองไม่ให้รับฟังความคิดเห็น ไม่เรียนรู้เพิ่มเติม สุดท้ายก็จะทำให้เราไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น อดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ ข้อที่ห้า ความไม่มีวินัย วินัยในที่นี้หมายถึงวินัยในการทำงาน และวินัยทางการเงิน วินัยเป็นสิ่งที่สำคัญของคนที่ต้องการรวย หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เราจึงควรฝึกวินัยให้ติดตัวเราไปตลอด วินัยจะช่วยให้เรามีระเบียบในการดำเนินชีวิต ไม่ออกนอกลู่นอกทาง และเป็นการสร้างโอกาสที่จะประสบความสำเร็จให้มีมากยิ่งขึ้นด้วย การฝึกให้ตัวเองมีวินัยในช่วงแรก อาจจะเป็นอะไรที่อึดอัด แต่เมื่อทำไปทุกวันแล้ว จะติดตัวเราไปเอง เราจะสังเกตได้ว่าคนจนทำไมถึงไม่รวยสักที เพราะไม่มีวินัยทางการเงิน ไม่รู้จะเก็บออม ใช้จ่ายเกินตัว ใช้เงินผ่อนยืมเงินอนาคตมาใช้ กับสินค้าฟุ่มเฟือย ไม่ก่อให้เกิดรายได้มาจุนเจือดอกเบี้ย ที่ต้องเสียไปในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการขาดวินัยทั้งสิ้น ถ้าเป็นแบบนี้ทำอย่างไรก็ไม่รวยสักที ดังนั้นจึงต้องมองกลับมา ว่าทำไมคนรวยถึงรวยแล้วรวยขึ้นไปอีก เพราะคนเหล่านี้ มีแผนในการบริหารเงินที่ดี ทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไป มีเหตุมีผลเสมอ และที่น่าสังเกตบุคคลเหล่านี้ มักจะจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จำเป็น ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่อวดรวย ทำตัวเรียบง่ายในสังคม คำตอบก็คือ คนเหล่านี้มีวินัยทางการเงิน วินัยด้านการทำงาน บุคคลที่เป็นตัวอย่างนี้อย่างเช่น คุณเฉลียวอยู่วิทยา เจ้าพ่อกระทิงแดง มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทย เกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ด และค้าขายผลไม้ ถึงแม้จะเป็นธุรกิจกระทิงแดง ประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐี แต่คุณเฉลียวก็ยังทำตัวเรียบง่าย ขับรถเบนซ์เก่าๆไปทำงาน ตรวจโรงงาน คุมงานอย่างพนักงานทั่วไป และไม่มีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยที่ฟุ่งเฟือแม้แต่น้อย ข้อที่หก อิจฉาผู้ที่ได้ดีกว่าตนเอง ผู้ที่อิจฉาผู้อื่นที่ได้ดีกว่า มักจะพลาดโอกาสดีๆที่จะได้เรียนรู้ จากผู้ประสบความสำเร็จ สุดท้าย คนจนก็จะคบค้าสมาคมกับคนระดับเดียวกัน จนเหมือนกัน เพราะเราอิจฉาคนที่รวยกว่าเรา จึงต้องอยู่แบบจนๆต่อไป แต่กลับกัน คนรวยมักจะคบค้าสมาคมกับคนรวย และมักจะแลกเปลี่ยนมุมมอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โลกจะดูกว้างขึ้นและมีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอๆ ข้อที่เจ็ด คิดได้แต่ไม่ลงมือทำ ความแตกต่างของคนเรา อยู่ที่เราจะเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่ คนจนมักจะคิดเล็กคิดน้อย จะเริ่มก็ไม่เริ่ม เพราะแต่คิดถึงอุปสรรค ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่เริ่มไม่ลงมือทำ แต่คนที่จะประสบความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่ไม่คิด คนรวยต้องเผชิญกับอุปสรรค เผชิญกับความเสี่ยงเช่นกัน แล้วอะไรคือทำให้คนรวยกล้า กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะลงมือทำ นั่นก็คือ การลดความเสี่ยง ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงค่อยๆเริ่มที่จะทำมันให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ข้อที่แปด คิดเล็กไม่คิดใหญ่ คนจนมักจะคิดอะไรเล็กๆ แค่จะคิดให้ใหญ่จะไม่กล้าคิด ขนาดของความสำเร็จ ถูกกำหนดจากขนาดของความเชื่อ ถ้าคิดอะไรเล็กๆ ก็จะได้แต่อะไรเล็กๆ เพราะสมองคุณถูกสั่งให้คิดที่จะได้เพียงแค่นั้น ถ้าคุณคิดใหญ่ มันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา จึงทำให้บุคคลที่จะประสบความสำเร็จ มักจะมีความเชื่อ และมีความมั่นใจที่จะทำอะไรใหญ่ๆ และเชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จ และได้เตรียมแผนไว้สำหรับอนาคต ว่าธุรกิจสามารถเติบโตขนาดไหน สามารถต่อยอดสิ่งที่กำลังทำได้มากน้อยเพียงใด และข้อสุดท้าย ทำงานเพื่อเงิน ไม่ได้ให้เงินทำงาน ข้อแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนก็คือ การเก็บออม และนำเงินนั้นไปสร้างรายได้ คนจนมักจะคร่ำเคร่ง ที่จะทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำ แต่สุดท้ายก็ไม่มีเงินเก็บออม เพื่อสร้างรายได้กินดอกผลต่อไป แต่คนรวยคิดตรงกันข้ามกับคนจน เงินที่หามาได้ต้องรู้จักบริหาร เก็บบางส่วนออมและส่วนที่เหลือ เอาไว้สำหรับใช้จ่ายตามปกติ สิ่งที่ได้ คือเงินก้อนที่เติบโตจากการเก็บออม เอาไว้ลงทุนกินดอกผลต่อไป ไม่ว่าจะลงทุนในสินทรัพย์มีค่า หุ้น ที่ดิน ธุรกิจ เป็นต้น คนเริ่มออมก่อน มักจะได้เปรียบกว่าคนที่ออมช้าหลายเท่า ขอฝากทิ้งท้ายถึงผู้ที่อยากจะประสบความสำเร็จทุกท่าน ว่าจุดเริ่มต้นระหว่างความร่ำรวยและความยากจน มีจุดเล็กๆที่แตกต่างกัน คือความคิด จะเห็นได้ว่าเก้าข้อข้างต้นนั้น แตกต่างกันอย่างชัดเจน คนรวยกับคนจนมีความคิดที่ตรงกันข้ามกัน ถ้าสารตั้งต้นคือความคิดที่ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่ได้ก็มีโอกาสถูกมากขึ้น ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะครับ ว่าอยากจะมีความคิดกับคนประเภทไหน และจะแก้ไขความคิดหรือความเชื่อที่ไม่ดีนั้น เพื่อพัฒนาตนเองหรือไม่ หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม ท่านเคยสอนไว้ว่า พูดกินน้อย นอนน้อย ทำให้มาก และแค่ฝันก็ดีแล้วย่อมสำเร็จได้ แม้ว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เงินก็เป็นสิ่งที่คนอยากได้มากที่สุด คนรวยหรือคนจน ต่างก็มีสังคมด้วยกัน คนเราโตแล้ว ไม่คบเพื่อนฝูงก็ไม่ได้ แต่เพื่อนดีมีน้อย เพื่อนพลอยเพื่อนชั่วนั้นมีมาก พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราว่า หนึ่ง ไม่ว่าเราจะพบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ สอง ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆเข้ามาในชีวิตเรา มันเป็นเรื่องที่ต้องเกิด ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย เราต้องยอมรับมัน ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราเคยทำแบบนี้กับเขามา เมื่ออดีตชาติปางก่อน สาม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไหร่ ที่ไหน เวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่เตรียมตัว เมื่อปัจจัยพร้อมสิ่งเหล่านั้นก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอน สี่ เมื่อปัจจัยจบ ก็ต้องยอมรับว่าจบ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่าอะไรอาวรณ์ ขอให้รู้ว่า เมื่อสุดมือสอยก็ต้องปล่อยมันไป และกล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมีเรื่องดีๆ กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าเสมอ ห้า ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุด โดยไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรไว้ในอดีตมาบ้าง เพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ เราทำอะไรกับกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาเท่านั้นจะรู้ว่า กรรมไหนดีๆมีอะไรยังไม่ได้ทำ และควรทำทันที สรุปก็คือ มันทำกรรมดีในปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุด ถามว่าท้ายสุดของชีวิต คนคืออะไร อะไรคือความสำเร็จ เมื่อใครคนหนึ่งผ่านมาอายุย่างเข้าวัยกลางคน เขามีสุขภาพแข็งแรง มีคนรักที่เข้าใจซึ่งกันและกัน มีครอบครัวที่ดี มีลูกที่กตัญญูและเชื่อฟัง มีงานที่เขาชอบ ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องร่ำรวย ยากดีมีจน เป็นตัวของตัวเอง เป็นอิสระ โดยไม่ต้องเป็นตัวแทนของใคร นี่แหละคือความสำเร็จในชีวิต ก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม แล้วอะไรคือความสุขของเรา ความสุขคือการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุด คุณค่าของเราอยู่ที่ไหน เราไม่ได้เป็นคนที่สำคัญที่สุด มีค่าที่สุดของหน่วยงานหรือบริษัท ถ้าหากเราเจ็บป่วยหรือพิการไป แต่สำหรับพ่อแม่เรา และคนในครอบครัว สามี ภรรยา และลูกๆของเรา ท้องฟ้าของพวกเขากำลังจะถล่มลงมา เพราะเราคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา สุดท้ายอะไรคือวาสนาของเรา ไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสน ที่บ้านไม่มีคนป่วย พ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า ไม่มีญาติที่ถูกกักขังในคุก ไม่มีศัตรูอาฆาต ข้างกายไม่มีคนเลว ยามทำผิดพลาดก็มีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน ทำการใดมีผู้อุปถัมภ์ มีผู้รู้เป็นมิตรสหาย นี่แหละเราคือคนที่วาสนาดีที่สุด ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ